อยู่ใส่นอ แฟนเขาอยู่ใส่นอ มาแล้วนะครับตอนนี้พี่แกมาแล้วมารอแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs>
พี่สุหัว
เอามาเราบอนี่มาเห็นหยังนี่
ก็มีคนนัดเนาะ
มาทำหยัง
มีคนนัดบอกว่าวันนี้จะทำคลิปกับพี่เป็นแฟนกับพี่หนึ่งวัน
<laughs> ครับผมเมอร์นี่นะครับผมกับสิภาพ เด็ดคอนเทนต์คือว่าเป็นแฟนกันหนึ่งวัน หมายถึงว่า
เป็นเบิร์ดมืออยู่บนนี่
เบิร์ดมือตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเป็นแฟนกัน นี่อาร์ตคลิปเรานี่เรียกอาร์ตเรานี่
แล้วเขาสิจะไหนเขาเขาสิเอิญกันจังไหนเราจะเรียกตัว
อ่า ให้เรียกกันแทนว่าบีแล้วกัน
ว่าบีแล้วกันว่าบีแล้วกัน
นะครับผมแบบที่เขาเรียกกันคนไทยนะครับผม
พี่น้อง บีเป็นทหารเนาะอีแหละ
<laughs> ให้ให้แพรพราวเรียกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าบีแล้วก็
เอีย เอีย
แล้วก็ ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เรียกแพรพราวว่าบีเหมือนกันนะครับผมให้เรียกแทนชื่อว่าบีโอเคนะแล้วก็ทำตัวให้เป็นแฟนกันเลยแล้วก็ทำให้แบบว่า ทำให้ต่างคนต่างเขินกัน เออ
อืม
โอเคบอ เริ่มตอนนี้เริ่มมาเริ่มมาเด้อเริ่มมาเด้อ
เริ่ม
จนถึงคำเลย
กูไปกูตั้งรักได้สัว
เริ่มเลยโอเคนะบี งามจับมือก็จับได้อยู่มือ
เป็นผู้บาซิสิหึ
มือก็จับได้อยู่นะอันนี้บี <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปสั่งกาแฟก่อนนะบีนะกินอะไรอ่ะ อืม
เริ่มเลยบอก
เริ่มเลย
ก็ไปกูตั้งรักได้นะสัว
เอาที่ตั้งหลักอีหยังล่ะ สิมาเขินอีหยังล่ะเขินว่าสันได้นี่นะไม่ได้ตั้งหลักเขินข่อย เมืองแหน่เขินข่อยพี่น้อง
กูไม่ได้เขินนะกูขี้เกียจข้ามมาบี
เขินว่าสันเนาะเอ้ย
ซื้อกาแฟให้หน่อย
เออเดี๋ยวไปซื้อให้
เอ้ยวันนี้เอาชาเขียวดีกว่า
เออเออ
เอาชาเขียวนะ
โอเคครับผม คาปูชินี่ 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 เอาคือเขินคาปูชินี่คาปูชิโน่หรอคาปูชิโน่เย็น แล้วก็ชาเขียวเย็นครับ สองครับ มาแล้วครับบีชาเขียวเย็นเย็น
บีเขาเปลี่ยนใจแล้ว
เอา
เขาอยากกินแบ็คแบ็คร้อนไหมแบ็คร้อนนะ ฉันเจ็บข้อจะรอเพลงก็ได้ ขอแบ็คร้อนได้ไหม
ก็ได้ครับผม จะเป็นเรื่องมาก กินยากยากสั่งซาเขียวสิมากินกับปูชิโน่กินกาแฟร้อนอ่ะได้แล้วครับ
บีได้อะไรยังบี ค่ะ
นี่เรามาเลย โอเคครับบี เดี๋ยวแค่แฟนกินก่อน ให้บีกินก่อน
เขาจะอ้วนนะบีสั่งอะไรมาเนี่ย อุ้ย
คือบ่เนาะ
เฮ็ดดีๆเนี่ยโอ้ย บ่เอาอันนี้นี่มันอ้วน
ไม่อ้วนหรอกบี
เอาอันนี้นี่อันเหลืองๆนี่เออนั่นแหละ คือจะมาส่งคือเดี๋ยวผู้สู เนี่ยหยดหยดก็ต้องหมุนกันได้ดอกโอ๊ย
อร่อยไหมครับบี
พูดหวานๆมันพูดกับแฟนอ่ะ
อร่อยไหมครับบี
นี่ติดปาก
บูมี่กับว่ามี่นะโอ๊ตพลาอยู่ดี
นี่มันมีนี่จริงๆนี่ดูดิ อาจิบตัว
แซ่บบอป้อนเขาแน่บี
ทำไมบีหน้าเหมือนลิงจัง
แน่บีป้อนเขานะครับบี
โอ้ย อยากที่แตกกันดูตัวเองว่าเป็นน้ำบีอ๋อเอาเอาเอา
ไว้
ทำไมบีไม่ดูดเองอ่ะ
ลา อร่อยจังเลยคำนี้คำเมื่อกี้ไม่อร่อยเท่าคำนี้เลย เดี๋ยวนี้พาบีไปกินอาหารด้วย
กินอะไร
ไม่บอกพาไปกินโอ้ยบีนะ บี
โอ้
บี
บี
บี บี บี กีสบีได้คีมหัว
มันมาฟินนะเห็นมันมันหวานกว่านี้เดี๋ยวบอ
ใช่ไหมใช่ไหมครับพี่ละบี
โอ้
มีครับด้วยไหม
ใช่ไหมครับบี
เธอก็ต้องครับก็ต้องแบบเวลาที่เธอแสดงละครอ่ะเธอแสดงหนังอ่ะเธอเป็นพระเอกนะโอ้จะเป็นเบิร์นรถแห้ง
พระเอกเขาไม่พระเอก
บีบีบางทีละมันเบิร์นรถให้เขาไหมบีบางทีละนั่นน่ะ
พระเอกที่ยันแสดงอ่ะไม่ไม่พูดว่าครับเลยเนาะมีแต่ว่าโมโมโมอยู่ มีอะไรติดปากนั่น
ฉัน ฉันเบาๆบี
อุดรพาไปกินพาไปช้อปปิ้งด้วย
จะ อยากได้อะไรเราก็จะเลือกเอาเพราะว่าวันนี้บีจ่ายนะคะ
ครับ ฮะ
บีจ่าย
อ๋ออ๋อดีใจครับผม